ครับเรื่องของวัยทองในผู้ชายนะครับ เรามองในแง่หนึ่งก็คือว่า เราจะมองเฉพาะว่าเอ๊ะผู้หญิงอ่ะ หมดประจำเดือนเป็นวัยทองหงุดหงิดง่ายนะครับ ร้อนร้อนหนาวหนาวอะไรเงี้ยแต่ กลับมากลับมาลืมดูตัวเองนะครับผู้ชายก็สามารถจะเป็นวัยทองได้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากขึ้นนะครับอย่างเช่นคนอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นมานะครับเริ่มมีประจำ เริ่มมีโรคประจำตัวนะครับนั่นก็คือแสดงถึงอาการของวัยทองเหมือนกันนะครับมีภาวะอ้วนลงพุงนะครับก็ก็เป็นก็เป็นอะไรที่เกิดจากการเมตาบอลิซึมที่เปลี่ยนไปนะครับจากที่กล้ามเป็นมัดๆนะฮะโดยเฉพาะตอนเป็นวัยหนุ่มนะฮะพอ พอโตขึ้นพอ อายุเยอะขึ้นกลายเป็นไขมันเยอะเลยนะฮะอย่างเช่น เราจะดูทั่วไปก็อย่างเช่นนักมวยนะตอนที่เป็นนักมวยนี่กล้ามเยอะ <laughs> แต่พออายุเยอะขึ้นนี่ไขมันก็จะมาแทนที่นะครับดังนั้นการเมตาบอลิซึมที่เปลี่ยนไปเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองนะครับการกินอาหารนะครับก็ต้องคัดเลือก เพราะว่าบางท่านเนี่ยบอกว่าโอ้อาหารอาหารเสริมหรือวิตามินไม่จำเป็นหรอกเรากินอาหารครบห้าหมู่อยู่แล้วแต่อย่าลืมนะครับเวลา เรา มีการดูดซึมเนี่ยมันอาจจะด้อยประสิทธิภาพลงไปนะครับทำให้เกิด การขาดวิตามินที่จำเป็นนะฮะ หรือการเสริมฮอร์โมนนะครับในวัยที่ควรจะเสริมก็ก็จะดีถ้าสำหรับคนที่มีความพร้อมในจุดหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าปล่อยให้ร่างกายเรา เฉาลงไปนะครับทั้งเรื่องของ โรคประจำตัวนะฮะสมรรถภาพทางเพศก็ลดลงเงี้ยก็ ก็เริ่มจะถดถอยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า มีคนสนใจนะครับก็สามารถทักมาใน ไลน์ ใน ไลน์ หรือใน Facebook สาเป็นการส่วนตัวได้นะฮะซึ่ง เราก็จะทำให้ มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะฮะวางยา ชาแนล ทาง Facebook ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่เป็นหนุ่มวัยทอง ยังคะนองเหมือนดังมหาศึก จิตใจหานพึก ดุจม้าศึกที่ยังลำพอง แต่ยังขาดคู่ใจ ไม่มีสาวใดเมียงมอง สาววัยรุ่นแม้คุณวัยทองฉันคิดจับจองที่ห้องหัวใจยังว่าง ง รักกับหนุ่มวัยทอง เป็นคู่ของน้องจะสบาย หนุ่มชะกันยังมีไฟ ยังมีลายเกมรักไม่จืดจาง วัยรุ่นหุ่นเป็นรอง ได้ทดลองต้องติดใจนาง เอาใจเก่งร้องเพลงกล่อมบางบางแต่พูดต้องค้างกระแสนางทั้งคืน รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่หย่อนใจ ให้สามวัยน้องนอนกำคืน จะน้องยอมใจ มอบกายอุ่นไอรักให้ขวัญยืน ไม่ว่างเว้นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใส พี่เป็นหนุ่มวัยทอง ยังขนองเหมือนดังมาศึก หัวใจเต้นตึกตึก ล้ำลึกเหนือคำบรรยาย โปรดปรานเถิดเนื้อกอย รักหนุ่มเนื้อน้อยหน่อยเป็นไร พี่เป็นคนศึกให้น้องเป็นม้าลาย ไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มวัยทอง